ทีนี้ไปดูกันต่อในมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ครั้งที่ 5 นะครับ ครั้งนี้ทางธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ได้ขนมาตรการแก้หนี้และก็โปรโมชั่นทางการเงิน เพื่อช่วยเหลือลูกค้าจังหวัดสงขลาและใกล้เคียง พร้อมชูโครงการชุมชนซื่อสัตย์หวังให้พี่น้องมุสลิมหลุดพ้นจากหนี้นอกระบบ ตลอดจนยังมีการให้เงินทุนสร้างงานสร้างอาชีพอีกด้วยครับ นายทวีลาภ ฤทธาภิรมย์กรรมการและผู้จัดการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าในมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ครั้งที่ 5 ที่จัดขึ้นที่จังหวัดสงขลา ไอแบงค์ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพและได้ขนมาตรการความช่วยเหลือในการแก้หนี้นะครับพร้อมโปรโมชั่นทางการเงิน เพื่อให้เกิดความช่วยเหลือทางการเงินกับลูกค้าในพื้นที่จังหวัดสงขลารวมถึงจังหวัดใกล้เคียง ทั้งมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มเปราะบาง การให้สินเชื่อใหม่เพื่อฟื้นฟูธุรกิจ แล้วก็สินเชื่อบุคคลอัตรากำไรต่ำรวมถึงแคมเปญ iBank ยืนหนึ่งที่ครบเครื่องเรื่องสินเชื่อที่อยู่อาศัย โดยที่ผ่านมานะครับเศรษฐกิจภาคใต้มีการเติบโตดี แต่ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ปัญหาปิดชายแดนทำให้เศรษฐกิจได้รับผลกระทบ ดังนั้นปัญหาหนี้สินของประชาชนจึงต้องเป็นสิ่งที่ต้องเร่งแก้ไข ภาคใต้ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็น SME เป็นลูกค้ารายย่อย การช่วยเหลือจึงเป็นไปตามกรอบการปรับโครงสร้างหนี้ การบรรเทาหนี้เพื่อที่จะลดภาระการผ่อนให้เบาบางลง โดยธนาคารก็ได้มีการเตรียมพนักงาน ในการร่วมพูดคุยให้คำปรึกษากับลูกหนี้นะครับ เพื่อที่จะสอบถามถึงประเด็นปัญหาจากลูกค้าธนาคาร เพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหา และให้คำปรึกษาในเรื่องของหนี้สินอย่างยั่งยืนด้วย
โดยครั้งนี้นะคะ iBank ได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการชุมชนซื่อสัตย์ระหว่าง iBank กับมัสยิดมูฮัมมาดียะและมอบวงเงินสินเชื่อโครงการชุมชนซื่อสัตย์ให้แก่ผู้แทนมัสยิดอูลูมุดดีนียะเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบของพี่น้องมุสลิมในชุมชนพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นสักขีพยาน โครงการชุมชนซื่อสัตย์เป็นการสร้างโอกาสการทำงานในระดับชุมชน โดยให้มัสยิดเป็นศูนย์กลางในการเข้าถึงการให้บริการต่างๆ และช่วยเหลือนะคะสัพพบุรุษ หรือสมาชิกมุสลิมที่ได้รับเงินสนับสนุนผ่านโครงการต่างๆไปแล้ว สามารถนำไปแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ รวมถึงการสร้างอาชีพเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นด้วย โดยอาศัยมัสยิดคัดกรองนะคะพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนในการเข้าร่วมโครงการ ปัจจุบันนั้นมีมัสยิดเข้าร่วมโครงการกับธนาคารแล้วจำนวนทั้งสิ้น 1,250 แห่งค่ะ
มีประมาณ 1,000 มัสยิดนะครับที่เข้าร่วมนะครับก็เริ่มทยอยมีโครงการนำร่องไปในหลาย ๆ ที่แล้วนะครับอย่างวันนี้ที่สงขลาเองเนี่ยเราก็มีตัวอย่างนะครับเข้ามาในงานก็จะเห็นว่าเราจะมีพิธีนะครับลงนาม MOU ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราทำอยู่ในหลาย ๆ ที่นะครับแต่ว่าจะแสดงให้เห็นว่ากลไกต่าง ๆ เหล่านี้ทำงานยังไง อันที่สองก็มีพี่น้องสัปปุรุษนะครับที่เป็นพี่น้องเป็นสมาชิกของมัสยิดซึ่งเราได้ดำเนินการแล้วเนี่ยก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนหรือแชร์ประสบการณ์ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเวลาเขาได้รับเงินไปเขาทำอะไรบ้างเอาเงินไปสร้างอาชีพเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาอย่างไรครับหลักการของชุมชนซื่อสัตย์เนี่ยก็คือทำงานผ่านชุมชนนะครับธนาคารก็ให้การสนับสนุนโดยการทำงานกับมัสยิดนะครับมัสยิดก็จะมีตัวแทนต่างๆตัวแทนก็จะเป็นผู้ดูแลสมาชิกหรือสัปปุรุษที่อยู่ในมัสยิดต่างๆเหล่านั้นเนี่ยตัวแทนนี้ก็จะเป็นอิหม่ามนะครับหรือจะเป็นผู้ที่รับการยอมรับอย่างมัสยิดเป็นคนเลือกขึ้นมาซึ่งก็ถือว่าเขามีความเข้าใจในตัวชุมชนเข้าใจในตัวคุณลักษณะของพี่น้องสัปปุรุษต่างๆนะครับตัวแทนก็ทำหน้าที่ช่วยในการดูแลนะครับและดูให้กระบวนการในการจัดสรรเงินต่างๆเนี่ยเป็นไปโดยชอบนะครับแล้วก็เงินที่เราสนับสนุนผ่านโครงการต่างๆพวกนี้ไปเนี่ยได้นำไปใช้ประโยชน์ในการเปลี่ยนแปลงหรือฟื้นฟูชีวิตเขาจริงๆครับ พื้นที่ภาคใต้อย่างเช่นหาดใหญ่หรือสงขลาก็ถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญโดยเฉพาะธนาคารอิสลามนะครับเราก็มีฐานลูกค้าที่เป็นพี่น้องมุสลิมอยู่ในพื้นที่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะมีโอกาสได้ทำงานเพื่อพี่น้องมุสลิมซึ่งเป็นลูกค้าหลักของเราในพื้นที่เนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีและเราก็ยืนยันว่าทีมงานของธนาคารอิสลามทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่นะครับผมกำลังพูดถึงคนประมาณ300กว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นเรามีกลไกเรามีเครือข่ายในการทำงานในระดับชุมชนที่ลงไปได้ลึกมากๆนะครับงั้นผมคิดว่ามหกรรมแก้หนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของกระบวนการทำงานทั้งหมดซึ่งเราก็ยังทำต่อเนื่องต่อไปเพื่อ ให้การแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนเนี่ยได้เบาบางลงนะครับผมคิดว่าตอนนี้ก็เศรษฐกิจก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้น ในหาดใหญ่วันนี้เราก็เห็นพอชายแดนเปิดนะครับก็มีพี่น้องจากมาเลเซียก็เข้ามาจับจ่ายใช้สอยเข้ามาเที่ยว ก็หวังว่าแรงผลักพวกนี้จะทำให้เศรษฐกิจ ในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้ ขยับตัวดีขึ้นนะครับมันก็ทำให้ถ้าการจัดการหนี้สินได้เกิดขึ้นเร็วเนี่ยผมก็คิดว่าพี่น้องประชาชนก็จะได้รับการบรรเทาภาระต่างๆและพร้อมในการที่จะฟื้นฟูธุรกิจหรือฟื้นฟูชีวิตตัวเองมากขึ้นครับ